ตามเราค่ะก็มุทับปิกตันกูแมรอนอิงเกลอิงเกลเอสก์ก็ไปไปเอสก์ก็ไปไปเกณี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 เอสก์ก็ไปเอสก์ก็ไปไปมาไป go ไปแล้วนะไปแล้วนะเกณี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 เกณ